สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านคุณครูแม่แต้มอีกแล้วนะทุกคน วันนี้พามาดูต้นออมเงินนะคะ ออมเงินสวยมากเลยนะคะ น้องก็จะมีติดติดด่างด้วยนะทุกคน ใบนี้ฮาร์ปนะคะ ติดด่างด้วยสวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็ด่างนิดนึงนะ ด่างเขียว อ่า ต้นไม้ตระกูลออมนะคะ ทุกคนก็เป็นต้นไม้ที่ควรมีเริ่มต้นเลยนะคะ คุณครูแนะนำเลยนะคะ ครูแพนแนะนำ ใครยังไม่มีก็อย่าลืมหาซื้อมาปลูกกันนะคะ ต้นไม่แพงค่ะ ห้าสิบหกสิบนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ